สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรัก ครบ เก้า วันแล้วนะครับ กับการจารึกชื่อบนฝ่ายพระคาถามนต์จินดามณี และอาบด้วย พลัง แห่งอัญมณีเพชรนิลจินดา พร้อมกับ การบริกรรมพระคาถามนต์จินดามณี ที่บรรจุไว้ในไฟล์ จำนวน เก้า จบนะครับ คราวนี้ท่านผู้ชมก็อยากจะทราบแล้วใช่ไหมครับว่าผมนั้นมีอะไรดี ขึ้นบ้างนะครับ แน่นอนที่สุดครับว่า มีสิ่งที่ดีๆนะครับเกิดขึ้นกับผม อย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับ เพราะลูกค้าจาก ทวีปยุโรปนะครับ ผมไม่คิดเลยนะครับว่าเขานั้น จะรอดชีวิตจาก โควิด สิบเก้า เพราะ ช่วงนั้นไม่สามารถติดต่อเขาได้นะครับ และ ไม่กี่วันมานี้ เขาได้ติดต่อผมมานะครับว่าเขา ปลอดภัยดี และเขานั้น พร้อม จะกลับมาเป็นลูกค้าผม อีกแล้วนะครับ และเขานั้น ยังได้ partner หรือหุ้นส่วนที่ นะครับ ที่ดีอย่างยิ่งเลยใน ยุโรปนะฮะ หมายความว่า ผมนั้น จะได้ลูกค้า รายที่ใหญ่กว่าเดิมนะฮะ จากการหายไป ในช่วงของวิกฤต โควิด สิบเก้า นะครับ ซึ่งนั่น ก็ถือว่าเป็นข่าวดีแล้วนะครับ แต่ที่ดีไปยิ่งกว่านั้นก็คือ ผมได้พบกับธุรกิจใหม่ ที่เป็น Product Digital หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ธุรกิจนี้ เป็นธุรกิจที่ ผมเองก็ปรารถนา เป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ เพราะ เหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น ก็เพราะผมไม่ต้อง มัวเสียเวลาจัดซื้อจัดจ้าง จัดส่ง มอบสินค้า พร้อมกับบริการนะฮะหลังการขาย ให้กับลูกค้า ในต่างประเทศอีกต่อไป ไม่ต้องวุ่นวาย กับสถานที่ผลิต ไม่ต้องมาวุ่นวายกับเอกสารต่างๆนะครับทางราชการ และ ไม่ต้องมาวุ่นวายกับ โรคระบาด เพราะ ธุรกิจแบบดั้งเดิมนั้นเปราะบางเหลือเกินนะครับ เครือข่าย supply chain นั้น เมื่อมีผลกระทบ ก็จะพากระทบกันไปทั่ว เป็นวงกว้าง ยากเหลือเกินนะครับ ที่จะฟื้นฟู กลับคืนอยู่ในสภาวะสภาพปกติ แต่นี่ ลูกค้า อีกซีกโลกหนึ่ง ที่ไม่คิดเลยนะครับว่าเขานั้น ยังมีสภาพที่ พร้อม ยิ่งกว่าเดิมสินะครับ นี่ก็เป็นเพราะ มนต์ พระคาถาจินดามณีนะครับ ที่ทำให้ ดวงชะตาของเรานั้น ทั้งแกร่ง เลอค่า เป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมที่เคารพรัก ถ้าท่านใดปรารถนาจารึกชื่อนะครับบนฝ่ายพระคาถา มนต์จินดามณีนะครับแล้วอาบด้วยพลังแสงแห่งเพชรนิลจินดาหลายๆชนิดนั้นนะครับ ก็สามารถที่จะ ติดต่อเข้ามาได้ได้แล้วนะครับเพียง เก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะครับ และยังไม่พอเท่านั้นนะครับ ผมนั้น ก็จะจารึกชื่อนะฮะ ตัวผมเอง ไว้ในราศีเกิด อีกด้วยนะครับเพื่อเราต้องการเสริม ให้แข็งแกร่งในทุกๆด้านกันเลยนะครับ เพราะว่า อะไรก็ เกิดขึ้น อย่างที่ เรานั้นไม่ทันตั้งตัวกันเลยทีเดียว เราจึงป้องกันไว้ ดีกว่าแก้นะครับ นะฮะ ส่วนท่านใดนั้นมีราศี อะไรก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ ผมก็ทำได้ เช็คเช่นเดียวกันนะครับ อาบน ออร่าเพชรนิลจินดาหลายๆชนิดแล้วบทสวด พระคาถามนต์จินดามณีเก้าจบ นะฮะหรือ จะพระคาถาท่านท้าวเวสสุวรรณก็ได้นะครับแล้วแต่ท่านผู้ชมนั้นจะพึงปรารถนา เอาละครับ ตอนต่อไปนั้นก็จะเป็นในเรื่องของ ธุรกิจใหม่ ที่เพิ่มเติมนะครับจากเดิมของผมนะครับก็คือธุรกิจดิจิทัล Product หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วเราก็จะมาพบ กับ กำเนิดโค้ช ที่มีอายุน้อยที่สุดในโลก Gen Z Gen Alpha ครับ จะเป็นใคร นะครับ อย่าลืมนะครับท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อจะไม่พลาด การแบ่งปันของผมในคราวต่อไปเมื่อผมอัปโหลดไฟล์วิดีโอนั้นสำเร็จแล้วครับ เอาละครับท่านผู้ชมที่เคารพรักวันนี้ห้ามังกรทองมหาโชคลาภ ต้องบอกกับท่านผู้ชมว่า แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ